สบายดี มื้อนี้พบกับลินดาสาวลาว มื้อนี้ลินดาจะพา FC มาเฮ็ดก้อยไข่มดแดง นี่ หลังจากที่ลินดาไปซอกแล้วบ่ได้ ลินดาก็เลยตัดปัญหาด้วยการไปซื้อเอาอยู่ตลาดนี่ มื้อนี้ลินดาจะมาเฮ็ดก้อยไข่มดแดงให้ FC ได้เบิ่งกันเด้อ นี่ ก่อนอื่นลินดาก็จะมา จับกล้องเอง จะมาใส่เกลือแล้วก็แป้งนัว เพื่อลินดาจะเอาไปลวกให้มันสุกก่อน หลังจากที่เรามีมือเดียวแล้วก็ใส่ผงนัวไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่เกลือ โอ้ ลินดาลืมว่าเกลืออยู่ในเฮือน นี่ ต่อไปลินดาก็จะมาใส่เกลือ หลังจากมื้อหั้นที่ลินดาไป มดกัด ผื่นเต็มกระโตเลย แพ้ เพราะว่าลินดาว่าต้องแม่นน้ำลายบ่ หรือว่า หรือบ่ฮู้แหละ หรือว่าน้ำส้มๆ ของมันบ่เฮ็ดให้ลินดาตุ่มขึ้นหมดเลย แต่ว่าดีแล้ว ทายาดีแล้ว ต่อไปลินดาก็จะมาใส่น้ำ เพื่อเราจะมาต้ม แล้วเราก็จะมาค้างหม้อ ถ่ายเองมื้อนี้ คลิปมดแดง แต่ว่าหลายคนก็อาจจะเห็น และก็อาจจะได้เฮ็ดกินแล้ว แต่ว่าลินดาก็ยังมาก้อยให้ทุกคนได้เบิ่งว่าลินดาก็ก้อยไข่มดแดงเป็น นี่ ลินดาก็จะมาซ้อมหอม <laughs> มื้อนี้รู้สึกว่าดีใจ เพราะว่ามื้อหั้นลินดาไปแหย่ไข่มดแดงบ่ได้เลย แถมมดกัด บ่คุ้มเลย แล้วลินดาก็จะมาซ้อมผักหอมใส่กระซาม ผักหอมลาบ ผักหอมบ่ค่อยใบใหญ่ส่ำมื้อนั้น เพราะว่าลินดาเอาใบน้อย เพราะว่ามันสิหอมแล้วก็แซ่บก่อน หอมลาบ แยกบ่ออกเลยว่าอันไหนลาบกว่ากัน <laughs> หน้าน้องลาบมาก <laughs> แล้วลินดาก็จะใส่ผักหอมไปเลยหลายๆ ลินดาบ่มักใส่หอมบั่ว มื้อนี้ลินดาจะมาใส่แต่ ก้อยมดแดงแบบบ้านๆ ใส่แต่หอมลาบ เพราะว่าหน้าตัวเองก็ลาบ ใส่น้อยเอา หน้าลาบมาก <laughs> แกงตัวเองก็เป็น นี่เรียบร้อย ซ้อมเรียบร้อยแล้วจ้า และต่อไปลินดาก็จะพา ไปเบิ่งหม้อว่ามันได้แล้วบ่ แล้วก็ไปเอามะนาว เพื่อมาเฮ็ดก้อยไข่มดแดง สำหรับ FC คนใดที่ติดตามลินดาและอยากเห็นวิถีชีวิตลินดาว่าเฮ็ดหยังแน่ ก็นี่แหละชีวิตลินดาแต่ละมื้อก็คือ ตื่นขึ้นมาแล้วก็แต่งอยู่ครัวกิน แล้วก็ซอกแต่แนวกิน และน้ำหนักก็ขึ้น แล้วก็โอ้ย เฮานอกเรื่องเกี่ยวกับอัน ก้อยไข่มดแดงและลินดาขอไปเอามะนาวก่อน และตอนนี้ลินดาก็ได้ ต้มไข่มดแดง และตอนนี้ลินดาก็ได้ต้มไข่มดแดงเป็นที่เรียบร้อย นี่เลยไข่มดแดง และนี่ก็คือน้ำปลาที่ไข่มดแดงตกใส่ อันนี้ก็คือมะเขือป่น แล้วก็ผงนัว แล้วก็ มะนาว ผักหอม และต่อไปลินดาก็จะมาก้อยไข่มดแดงให้ FC ได้เบิ่งกันเลยจ้า และต่อไปลินดาก็จะมายำเลย นี่ไข่มดแดง ก่อนอื่นเราก็จะมาใส่ น้ำปลา น้ำปลาครึ่งบ่วง แล้วก็ นี่ก็คือมะเขือ ต่อไปก็ผงนัว ผงนัวนิดหน่อยเด้อ แล้วก็มะนาว คนเลย น้ำลายแตกเลย เอาหลังจากที่ลินดาคนเลยลินดาก็จะมาซิมเบิ่ง แซ่บมาก แต่ขอเพิ่มมะนาว และต่อไปลินดาก็จะมาใส่ หอมลาบ และลินดาก็จะเอาหอมลาบตกแต่ง เพื่อให้มันหอมหอม แต่ว่า เกือบจะไม่เห็น เกือบจะไม่เห็นก้อยไข่มด ส้มเลย และลินดาก็จะมาพักไว้ และต่อไปลินดาก็จะมานึ่งข้าว วีข้าว นี่ อันนี้ก็คือข้าวก่ำ โอ้ย และลินดาก็จะเอาข้าวเหนียวฮ้อนๆ มากินกับ ยำ ไข่มดแดงลองเบิ่ง